Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring.
สวัสดีฮะ วันนี้ เราจะมารีวิว การ์ดจอระดับ กลางๆล่างๆ แต่คุณภาพ ยังโอเคนะฮะ ก็ เป็น PowerColor Radeon R7 250X นะฮะ เป็น GDDR2 เฮ้ย GDDR5 ขอโทษทีพูดผิด เอ้ย ถูกแล้ว2 GB GDDR5 นะคะ แล้วก็ AMD HD 3D Technology แล้วก็ Support DirectX 2 PCI Express 3.0 นะฮะ ตัวนี้ ก็ข้างหลังก็ บอกรายละเอียดต่างๆ ใช้ power เท่าไหร่ X คูณ 16 ใช้ power supply 410 วัตต์ ต้องการ power supply 410 วัตต์ หมายถึงว่าทั้งเครื่องนะ แล้วก็ใส่การ์ดนี้ลงไป เอาอยู่ ตัวการ์ดกินไฟ 75 วัตต์ 6 พิน PCIe Express คือถ้าเปิดเครื่องปกติหรืออะไรนี้ก็จะกินไฟวันอยู่ที่ 40 75 วัตต์ ประมาณนี้นะฮะ ก็ส่วนตัวการ์ดผมใส่ไว้เรียบร้อยละ แล้วก็ของแถมข้างในก็จะมี CD เป็น CD อย่างเดียว ไม่มีอะไรแถมมาเลย เปิดมามีการ์ดกับ CD อย่างเดียว แต่ว่า CD นี่มันเป็น driver ตัวเก่า เราโหลดเว็บดีกว่า มันใหม่กว่า เป็นประกันของ Cynet นะฮะ Cynet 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 ตัวนี้ มาเคลมได้เลย ก็โอเค เดี๋ยวเราลองไป test เกมกันฮะ ว่า มันจะลื่นไหม frame rate เป็นยังไง ปรับได้ระดับไหน โอเค โอเคอันดับแรกเรามาดู CPU ขีด Z ก่อนเลยฮะ Radeon R7 2 200 Series เลย 200 Series เทคโนโลยี 28 นาโนเมตรนะฮะ shader อยู่ที่ 640 DirectX Support 12 แต่ว่ามันมี driver 11.1 ตอนนี้ Texture อยู่ที่ 40.0 Bus Width อยู่ที่ 128 ฮะ บิต แล้วก็ Bandwidth อยู่ที่ 72.0 Memory อยู่ที่2 กิกนะฮะ 2448 เมกะไบต์ DDR5 ของ Samsung Pixel อยู่ที่ 16.0 CPU clock อยู่ที่ 1,000 นะฮะ Memory clock อยู่ที่ 1,125 นะฮะ ก็เปรียบดูแล้วก็ ถือว่าถ้าเอาสเปคประมาณนี้ไปเปรียบเทียบกับหลายๆยี่ห้อก็ มันก็แรง กว่าหลายๆยี่ห้อนะ ในซีรีส์เดียวกัน ตอนนี้อุณหภูมิ 44 องศาประมาณนี้นะฮะ ก็ ใช้ก็ไม่ร้อนมาก โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยฮะ ผมจะ test เกม GTA 5 นะฮะ GTA 5 test frame rate ให้ดูว่าปรับประมาณไหนลื่นและโอเค คอมผมสเปค CPU i5 4590 Intel Core i5 4590 นะฮะ 22 นาโนเมตร Core Speed อยู่ที่ 3.6 มันก็วิ่งออกปล่อยมัน auto Memory ผมใส่อยู่ที่ 16 กิก bus 1,600 เมนบอร์ด ASRock H97 Pro 4 นะ โอเค เดี๋ยวเราไป test เกมกันเลย โอเค ตอนนี้ปรับเป็นไดมาดูสเปคนะปรับเป็น DirectX 11 ภาพ 1600 คูณ 900 นะฮะจอผม แล้วก็ VSync ปิด MSAA ปิด อันนี้ก็ปรับไว้ระดับกลางๆนะครับ เป็นพวกเกี่ยวกับพวกคนรถหรืออะไรเงี้ย Texture Normal Shader High High Very High คูณ 2 High นะฮะ Normal Normal แล้วก็ Motion Blur ปรับไว้วันนี้เดี๋ยวมาลอง test กันดูเลยนะฮะว่า frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ ฉากนี้จับตาดูให้ดีฮะ ประมาณ 50 frame rate นะฮะ ก็ไม่ใช่ขี้ๆเลย ก็ เดี๋ยวจะขึ้นรูปขึ้นอะไรให้นะ ก็ ไปลองหาซื้อดูที่ร้าน JIB ผมซื้อจาก JB ในราคา 3,390 บาท โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ